ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวสาวบ้านไผ่สิพามาผัดมะเขือม่วงค่ะ มะเขือม่วงเฮาผัดน้ำมันหอยค่ะ นี่ค่ะ เฮาจะปาดแล้วก็สิล้างเกลือก่อนค่ะ เอาล้างเกลือคือแช่นะคะ ตอนแรกเฮาสิคลุกเกลือก่อนค่ะ คลุกว่าบ่ให้เพิ่นดำนะคะ นี่ค่ะ มะเขือม่วงมันสิดำค่ะ ผัดมะเขือม่วงค่ะมื้อนี้นะคะ ผัดมะเขือม่วงนะคะ นี่ก็โหระพาค่ะ โหระพา แล้วเฮาก็สิใส่เต้าเจี้ยวนำค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ผัดมะเขือม่วงวิธีหั่นค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิมักตอนน้อยตอนใหญ่ค่ะ ยาวจักหน่อยมันแฮ่งงามค่ะ ผัดแบบคนจีนเขากินนะคะ นี่ค่ะ ให้มันยาวจั่งซี้ค่ะ มันแฮ่งแซ่บค่ะ พอผัดแล้วเพิ่นก็สิน้อยลงค่ะ ค่ะ ทีนี้เฮาก็สิเอาเกลือล้างค่ะ เกลือ เฮาสิเอาเกลือใส่ค่ะ นี่ค่ะ เอาเกลือคลุกจั่งซี้ค่ะ เกลือคลุกเลยค่ะ คลุกแล้วก็แบบหมักไว้จักหน่อยแล้วเพิ่นสิบ่ดำค่ะ เกลือนี่อย่าแพงเลยค่ะ ใส่หลายๆ เลย เกลือนี่ มะเขือมันแฮ่งบ่ดำค่ะ นี่ค่ะ ใส่หลายๆ พอเฮาคลุกได้แล้ว บัดนี้เฮาก็สิแช่ไว้เลยค่ะ เอาน้ำเกลือ น้ำใส่จักหน่อย เพิ่นสิบ่ดำค่ะ ผัดมะเขือม่วง เขือม่วงนี่วิตามินหลายค่ะ ถ้ามะเขือบ้านคือมะเขือกรอบบ้านเฮานะคะ ค่ะ ผัดน้ำมันหอยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวนิดนึง ผู้ใดสิใส่แต่เต้าเจี้ยวก็ได้ค่ะ อุปกรณ์เฮาก็สิกระเทียมสับค่ะ พริกสับค่ะ นี่ค่ะ มะเขือม่วงให้เฮ็ดจั่งซี้เด้อค่ะ มะเขือทุกอย่างนะคะ มันเพิ่นแฮ่งสิบ่ดำ นี่ค่ะ สิหมักไว้จั่งซี้เลยค่ะ หมักจนบ่เห็นซาเกียนะคะ ค่ะ บ่มีดำเลย เวลาเราผัดขาวงามคือเก่าค่ะ ค่ะ ผัดมะเขือม่วงสูตรอาม่าค่ะ อาม่าไต้หวันสอนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราสิมาผัดกันค่ะ ค่ะ เครื่องปรุงผัดมะเขือม่วงเฮาค่ะ หมากพริกกระเทียมสับค่ะ หมากพริกกระเทียมสับ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย หมากพริกกระเทียมสับ โหระพาเฮาค่ะ โหระพาเฮาก็เตรียมล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ใส่เต้าเจี้ยวนำจักช้อนหนึ่งค่ะ กะซิมเบิ่งก่อนค่ะ ถ้ามันสิเค็มเฮาก็ต้องลด เพราะว่าเต้าเจี้ยวนี่เค็มค่ะ ค่ะ เครื่องปรุงผัดมะเขือม่วงเฮาค่ะ ผัดผักธรรมดานี่ล่ะ แต่เฮาสิเน้นพริกกับกระเทียมนะคะ ค่ะ เต้าเจี้ยวเฮาค่ะ ค่ะ เฮามาผัดกันค่ะ อย่าลืมว่าสับเด้อค่ะ จั่งสิเป็นตาแซ่บค่ะ หมากพริกอย่าหั่นยาว ก็แล้วแต่ผู้มักนะคะ น้ำมันหอยเฮาค่ะ แล้วแต่ผู้มัก ขาดบ่ได้คือโหระพาค่ะ โหระพาค่ะ มา เฮามาผัดกันค่ะ ผัดมะเขือม่วงกันค่ะ ค่ะ เฮาตั้งกระทะแล้วเฮาก็ใส่พริกกระเทียมที่เฮาสับไว้นะคะ เฮาก็สิรอให้เพิ่นเหลืองได้กลิ่นจักหน่อยค่ะ บ่ถึงขนาดเหลืองหรอกค่ะ แต่ว่าใส่น้ำมันหลายจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าคนจีนนี่เขาสิใส่น้ำมันหลาย ผักเขานี่สิเลี่ยนจักหน่อย ถ้าผัดผักเขาสิใส่น้ำมันหลายค่ะ ตามที่เคยอยู่กับคนจีนนะคะ ตอนเฮาสิถ้าให้กระเทียมออกกลิ่นจักหน่อย เฮาก็สิใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ มะเขือลงไปแล้วเฮาก็สิปรุงรสชาติ ก็แล้วแต่เฮามักค่ะ แต่ว่าผัดผักของคนจีนนี่จืดค่ะ เขาสิใส่เกลือ เน้นเกลือค่ะ ค่ะ ค่ะ คนจีนนี่เน้นเกลือ แล้วเขาก็สิใส่ไอ้นั่น น้ำมันงาค่ะ กลิ่นหอมๆ เขาจะใส่น้ำมันงา ของเฮาสิเน้นน้ำมันหอยค่ะ ตอนนี้ก็กระเทียมพริกกำลังจะสุกค่ะ ผัดมะเขือม่วงค่ะมื้อนี้ คนจีนเขาก็กินเผ็ดคือเฮานี่ล่ะค่ะ แต่บ่ได้เผ็ดจัดคือพวกเฮาดอก แต่ก็เผ็ดอยู่ ผู้กินก็กินนะคะ ค่ะ เอารอกระเทียมสุกจักหน่อยค่ะ ค่ะ มะเขือม่วงเฮาออกมาหน้าตาจั่งซี้แล้วค่ะ บัดนี้เฮาก็ถ้ามะเขือม่วงเพิ่นสุกจักหน่อย เฮาก็ใส่โหระพาค่ะ ค่ะ ค่ะ ผู้ใดสิกินแบบลดความอ้วนก็ได้เด้อค่ะ ผัดมะเขือม่วงกินลดความอ้วนได้ค่ะ แต่ว่ามันเละแล้วก็ย่อยง่ายค่ะ หน้าตาเฮาก็ออกมาจั่งซี้ค่ะ เฮาใส่ผงปรุงรสน้ำมันหอยเฮาก็ใส่แล้วล่ะค่ะ ค่ะ เฮาก็ชิมเบิ่งว่าเฮาสิเอาจั่งใดอีก เต้าเจี้ยวเฮาก็ใส่แล้วค่ะ งามเนาะค่ะ เห็นบ่ มะเขือม่วงบ่มีดำเลยค่ะ ค่ะ แต่ว่าเน้นใส่น้ำมันหลายจักหน่อยค่ะ บ่เลี่ยนค่ะ น้ำมันใส่แล้วมะเขือนี่สิตัดอีกอย่างหนึ่งค่ะ ค่ะ บัดนี้เฮาสิใส่โหระพาค่ะ ค่ะ มื้อนี้มีแต่ผักค่ะ ใส่โหระพาค่ะ โหระพาเข้าไปค่ะ ค่ะ ให้โหระพาเพิ่นสุกก็โอเคแล้วค่ะ มะเขือม่วงเฮาค่ะ มะเขือม่วงน้ำมันหอยสูตรอาม่าไต้หวันค่ะ